ต่อไปคุณอดิลัน อาลีซอครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมอาดิลันอาลีอิสเฮาะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พรรคพลังประชารัฐจังหวัดยะลาครับ วันนี้ขอหารือท่านประธานหนึ่งเรื่องนะครับ ท่านโทษครับ เเป็นกรณีของการจ่ายเงินเยียวยาแก่ครูและบุคลากรทางการศึกษาที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้และสี่อำเภอ จังหวัดสงขลานะครับ ตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เห็นชอบในอนุมัติในหลักเกณฑ์และวิธีการให้ความช่วยเหลือเยียวยาฟื้นฟูครูและบุคลากรทางการศึกษาที่ได้รับผลกระทบ จากเหตุการณ์ความไม่สงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่เสียชีวิตและพิการและทุพพลภาพนะครับผม และก็ในส่วนของในส่วนราชการได้มีการ มาตามมติคณะรัฐมนตรีดังกล่าวนั้นก็มีการประชุมของคณะกรรมการยุทธศาสตร์ด้านการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้เห็นชอบให้ช่วยเหลือครูและบุคลากรทางการศึกษาที่ได้รับผลกระทบ นะครับทั้งเสียชีวิตและบาดเจ็บทุพพลภาพโดยชอบให้กระทรวงศึกษาธิการเป็นผู้รับผิดชอบในการจัดตั้งงบประมาณนะครับ ผมเองได้รับการร้องเรียนจากผู้แทนของ ผู้สูญเสียไม่ว่าจะเป็นที่เสียชีวิตและที่ผู้ที่การทุพพลภาพนะครับ จะเป็นท่านนางสวลักษณ์ชัยสุวรรณและนายอิบราฮิมบาสอซิดิกนะครับทั้งสองท่านพยายามผลักดันให้มีการจัดสรรงบประมาณส่วนนี้แต่ตลอดระยะเวลายังไม่ได้รับการเยียวยาไม่ได้รับการช่วยเหลือนะครับจากกรณีที่มีผู้เสียชีวิตที่เป็นครูทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่สิบแปดรายและบุคลากรที่สูญเสียที่เสียที่ทุพพลภาพและพิการอีกจำนวนมากนะครับมีผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์นี้ทั้งหมดหกร้อยกว่ารายนะครับปีนี้งบประมาณที่จะจัดตั้งขึ้นก็ฝากกระทรวงศึกษาธิการนะครับอย่าลืมคนที่สูญเสียนะครับจัดสรรงบประมาณให้เพราะที่ผ่านมาอ้างว่าไม่ได้รับจัดสรรงบประมาณส่วนนี้ให้นะครับก็ฝากทางกระทรวงศึกษาธิการด้วยขอบพระคุณครับท่านประธานครับ
ครับต่อไปคุณประสิทธิ์